ใช่โอ้โหเซฟ คนลุกพูดแล้วอยู่เหมือนของ Queendom เลย
เออใช่ใช่
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดินนะจ๊ะ
บับบับ
Oh my gosh
ปับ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  ปับ
Don't you know I'm a savage I'm a killer ตุ๊กแกตัวใหญ่โตเลยโลกมาก
อะไรอะตกใจ
ไม่มีอะไร
เยี่ยมมาก
ก็มองเหมือนใน MV ไงเออใช่
อ๋อมอง
มอง มอง มองอะไรอยู่
มอง SM
ซึ่งวันนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้ว ซึ่งก็
อืม
เราสองคนก็ได้มีโอกาสในการ reaction วงนี้ เอาจริงๆ ปีนี้ฉัน react วงนี้บ่อยมากแบบ
อืม
บ่อยจริงๆจนแบบว่ากลายเป็นแฟนคลับวงนี้ไปแล้วนะคะ
บ่อยเพราะว่า เพราะคำบ่อย
ใช่เพราะว่าคำบ่อยด้วยช่วงแรกๆแรกๆอยู่อะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็คือการ reaction aespa ค่ะ aespa นันนายาจุเจซุนอับซอไปดิ เอาไป ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาของ aespa ในรอบ 2 เดือน2 เดือนกว่า
สำหรับก
หลังจากที่ comeback อัลบั้มแรกของวงไปเลยกับ
อืม
Savage ต้อง inner พี่ไมค์ Savage เดี๋ยวเอาคลิปพี่ไมค์มาใส่ดู พี่ไมค์พูดเริ่ม
สเปซ
ใช่ก็หลังจากที่แบบว่า comeback มา 2 เดือนรอบนั้นก็ถือว่าการโปรโมทอัลบั้ม Savage ของนางก็คือประสบความสำเร็จมาก แล้วก็เป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จต่อยอด
อืม
next level ได้ดีมากๆเลยนะคะ
จริง
ก็อันนี้ก็กลับมาเป็นแบบ feel เพลงแบบว่าเอาจริงๆคือเป็นเพลงรีเมคนั่นแหละ เป็นเพลงแบบเอาเพลงเก่ามาทำใหม่อีกรอบนึง
อืม อืม
ในโปรเจกต์ Station ของ SM นะคะซึ่ง
เออเป็นโปรเจกต์ปังๆของค่าย
ใช่ซึ่ง Station เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่มีมานานแล้วนะเธอตั้งแต่แบบ
อืม 2016
ยุคแรก ๆเลย ซึ่งเพลงแรกเป็นแล้วก็เปิดมาด้วยเพลงปังเลยก็คือเพลง Rain ใช่
เรน
ก็เป็นเพลงเดียวใน Station ไหมไม่รู้ที่ได้ win ในการเพลง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าที่จำได้ก็คืออ่ะใน Station เนี่ยมันก็คือมีเพลงแบบออกมาบ่อยมาก ก็เป็นเพลงแบบอาจจะไปร่วมกับค่ายอื่นบ้างค่ายนู่นค่ายนี่บ้างที่ฉันจำได้ก็จะมีWild
ใช่ใช่ใช่ กรีบ
Thing ด้วย
ว่าติง
ใช่ Rain อะไรอย่างของเทยอน Secret ก็อยู่ในบั้มพิเศษปะ
ไอ Secret มัน Station ปะไม่แน่ใจอ่ะเออ
Station เหมือนกันเหมือนเป็น Station ปล่อยออกมาสองเพลง Rain กับ Secret
ไฮโยก็เป็น Station นะจริงๆแล้วเพลงเออเพลงเดบิวต์อะเพลงอะไรนะ
มีไฮโยด้วยใช่ไหม แล้วก็มีอันนั้นด้วยมี
Mystery
All My รู้สึกว่า ของ FX อะจำไม่ได้แล้วที่เป็นถ่ายสี่คนอะ
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่คุณคุณคุณ
อันนั้นก็เป็น Station เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ปังๆแบบมีเวลาว่างทำอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะก็คนให้การจับตามองแล้วก็เป็นการแบบโปรโมทโปรเจกต์นี้ไปในตัวที่ดีด้วย เพราะว่าเอา aespa มาทำโปรเจกต์นี้เหมือนกัน
อืมก็จริง
แล้วก็เป็นเพลงแรกใน Station ของพวกนางด้วยรู้สึกว่าของ aespa นะคะ กับการเอาเพลง Dream Come True ของวง S.E.S มานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวแม
ตัว่แม่ตำนาน
แบบตัวตำนานเลยของ SM นะคะ
เออ
ก็เอามาทำแล้วก็มีการเปลี่ยนดนตรีใหม่ต่างๆ ที่จริงเพลงเนี้ยปล่อยออกมาฉันยังไม่เกิดทีนะ
ปีไหนนะ
1998
ฉันเกิดได้2 ปีเอง
ยังไม่เกิด <laughs> ฉันเกิด1999อะไรแบบนี้ที่สาวก็เริ่มพูดได้แล้วแบบ เออใช่พูดได้แล้ว ฉันยังอยู่แบบเนี่ยฉัน
เธอยังอยู่กับเพื่อนเธออยู่กับเพื่อนอีก1
ยังไม่เกิดการปฏิสนธิเลย
ล้านคนอยู่
<laughs> ฉันยังไม่เกิดการปฏิสนธิทีตอนนั้น ซึ่งก็ที่เขาแบบเคลมเอาไว้เพราะว่าแบบครั้งเนี้ยมันมีโปรเจกต์อันนั้นมาด้วย
EU เหรอ
SMCU Express ที่แบบว่ามีการเอาแบบการมาให้ศิลปินในค่ายมา co กันเอง
มาโคกันอืม
อย่างเช่น โบอากับ aespa ในครั้งนี้ก็มีโบอามาช่วยแบบคิดท่าเต้นให้มีแบบส่วนร่วมในการทำ production ต่างๆ
อ่า
อะไรแบบนี้ แล้วก็มีบาดาจาก ต้นฉบับของเพลงมาช่วยเพลงนี้ด้วยนะ
อืม
Here ใช่ แล้วก็เอาจริงๆนะ <coughs> เพื่อใจเลยว่าเพลง aespa ที่ออกมาจากทั้งหมดอ่ะ ฉันชอบ Forever ที่สุด ซึ่ง Forever ก็เป็นเพลงรีเมคด้วย เพราะว่ามันตรงกับ taste ฉันฉันชอบดนตรี
อืม
SM แนวประมาณนั้นอยู่แล้วนึกออกปะถามก่อนว่า main ใครใน aespa นันนายา
นิ่งนิ่ง
นิ่งๆนะคะส่วน
นิ่งนิ่ง your hands in the air
<laughs> ฉันคารินาโรเกพันช
เออ
ใช่ส่วนคาริน่านะคะแต่จริงก็เป็นทั้งวงนั่นแหละเราก็ตาม
อืม
support เขาอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดู MV กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเพลงฉันไว้ใจฉันว่าฉันค่อนข้างไว้ใจดูจากการปล่อย
ก็ดูเลย
แบบ
เออมีท่ากิมมิกท่านั้นด้วยนะ
YouTube Short ดีการปล่อยแบบ YouTube Short มาให้ดูสักหน่อยก็เห็นแล้วว่าเหมือนจะดีเพลงมีกลิ่น RSM อยู่ แล้วอาจจะมีแบบแรปนู่นนี่ก็เดี๋ยวไปดูกัน
เออ
ซึ่งเพลงนี้ปล่อยมาเข้าเมลอนแล้วนะในชั่วโมงแรกเลย 62 แล้วก็ตอนนี้ก็peak ขึ้นไปอยู่อันดับแบบ top 50 แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเรียกกันเลยค่ะ ไป let's go ใครนะ
กิเซล
คารีน่าจ้าใช่
โอ้คอริน่าเหรอ หืม อืม ว้าวมาแรปเหรอ
ก็ยังมีความเป็นเออ ยัง
โห
มีความเป็น aespa แล้วก็มีความเป็นดนตรีสมัยเก่าอยู่
โห
ดนตรีตุ๊ตุ๊ตุ๊ก็คือ
ใช่จริง
ใช่เลย
โอ้ชอบตรงนี้มากอะ
โห
เพราะ
ปีก เขาเป็นผีเสื้อไงหนิงหนิงอะ สัญลักษณ์เขาเป็นผีเสื้อ
เออเป็นแน่นอน เออ
เข้าฮุกเร็วนะ อู้ หูลองฮุก
อืม
สวยมากคุณสวย
แล้วมาร้องกันนะเหมือนจากกันหนิงๆเลย
ก็เขาทำได้ทั้งวงอยู่แล้ว
แล้วก็น้องวงเออ อืมเก๋นะ
เอออุ้ยดนตรีตรงนี้ขนลุกเลยอ่ะ
อุ๊ยสวยมากอ่ะ
จริง
อืม ฉากสวยมาก
โอ้
เออ
โอ้อยู่ใต้น้ำ
อย่าทำอื่นนะ
ทำไม่ได้นิ้วสั้น
หืม
ก็ยังมีดนตรีมีเสียงแบบสังเคราะห์เป็นแบบของ
อืม
aespa อยู่
เออ
ว้าว โอ้ฉันน่าได้ลองฮุกทุกคน แต่แล้วก็ต่อด้วยหนิ่งๆ
ใช่สลับกันใช่ไหม
ใช่ เห็นไหม
เออ หุ้ยเหมือน
เซตสวยมากเลย
มันเหมือนหมูหมูใต้น้ำเลยเมื่อกี้
ใช่อยู่ใต้น้ำตั้งแต่ตอนจีเซลแล้ว แต่ชอบดนตรีมวลนี้มากโอ้ย
เออ
เป็นโพด
สวยนะว่าไม่ได้ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
มุม close up คลายตอน next level เลย เออแต่ก็เต้นหนักเหมือนเดิม
ท่อนแรปนี่ใหม่ปะวะมันทำใหม่ปะ
ไม่จำ pattern มันมีท่อนแรปอยู่แล้วด้วยในต้นฉบับอ่ะ
อืม อุ้ยจะสวยมากเลยอ่ะ
popping งานโหดมากเลยอ่ะ
ปักปัก เหรอ
เออ ใช่พันโอ้โหเซฟ
เออ
คนลุกพูดแล้วอยู่เหมือนของควีนดอมเลย
เออใช่ใช่ มันเซตแบบนี้มันคือเซตเพลงมันคือเซตเพลงต้นฉบับแบบประมาณอวกาศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช้เสียง แบบ get แล้วก็ตัวไอ้นี้ก็มีในต้นฉบับด้วยเธอ โอ้ด้วยไอมาลาอู้แต่ลดนะนางตัวสูงว่าไม่ได้
เออ เรานี่ไม่ได้มาเต้นเรานี่มาแบบ เซตนี่เก๋
จริงเซตสุดท้ายเก๋จริง มีความ cyberpunk ยุคเก่า
เออ
เอออยู่พอสวยๆนิ่งเลย
ดูบางอย่างแล้ว
ไอนิ่งเลยไออยู่นิ่งเลยไอไม่ทำอย่างยังกะเดียว
จบ
โนเรกาจะ dream come true
ไอมาเอาไอมาเอาซีนไอมาเอา
ชอบอ่ะ เหมือนมันฟังช่องเราที่ด่าไปบ่อยๆนะว่าอย่าเอาเซตหลังมาใช้บ่อยๆอ่ะ มันก็เลยเซตหลังไปไว้ข้างหลังเลยแล้วก็ว้าวด้วย เลิศนะ
และไม่มันรู้ว่าเราอะจ้อง MV มันอยู่ มันก็เลยไม่เอาหรอกจ้าสองแรกๆก็เอาไปสองเซตก่อนเนาะแล้วก็
เออพูดเซต MV อ่ะก็เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมก็
ช่วงแรกวนวนวนเหมือนเดิมแต่ว่าให้ในความละเอียดงานละเอียดมันที่แบบว่าเซตฉากมันละเอียดมากแบบแต่ละทั้งสองฉากเลยซึ่ง
เออแต่งานละเอียดนะ ใช่ใช่
ดนตรีมันมีความเป็นยุคแบบ 90 80 ยุคก่อนอะเธอก็เลยใช้เซตเป็นเหมือนโรงรถต่างๆแล้วก็
อืม
costume อะไรก็ยังมีความเป็น
อืม
80 90 อยู่เออใช่ก็เลยรู้สึกว่าถือว่ามาได้แบบมาในคอนเซปต์ของเพลงได้ดีแล้วก็มีการแบบสวิตช์ไปตรงควางยาเซตใต้น้ำต่างๆ
อืม อ่า
Dream Come True
ก็ถือว่าเก่งที่แบบเอาเพลงต้นฉบับมาทำให้เป็นเวอร์ชัน aespa ได้ที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
ฟังได้ง่ายแล้วก็แบบมีความเป็นเพลง SM สูงอะไรเงี้ย
อืม
ชมอันนี้ให้
แต่ฉันอะอยากขอฟัง part หลังอีกรอบนึงได้ปะเพราะว่าเราเมาส์กันอยู่ตอนนั้น ฉันรู้สึกน่าจะดีมาก part ก่อนจะเข้าแล้วป่ะเธอ อะไร เพราะมันเหมือนมี high note อีกข้างหลังอะ แต่มี ad-lib เยอะมากเพลงนี้ แต่ชุดสวยมากเลยนะ
สวยมากเลยอ่ะ
ชุดสวยมากเลยอะ inner เนาะ เออ สวยมากคาริน่า น่ารัก
เฮ้ย
อ่ะเมื่อกี้หนิงหนิงป่ะไม่แน่ใจ
อืม
อุ้ยชุดน่ารักมากของหนิงหนิงก็น่ารัก เออแล้วก็ high note อีก
เย้เย้เย้นึกถึงนั้นเลยสมัยเลย
ตอนจบก็เป็นหนิงหนิง
อืม
ฮ่ายกระเทยไม่ไหวแล้วนิ่งๆหรือ รอด
ชอบปะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่รู้ฉันอะหวังตลอดว่าอยากได้เพลงแนวนี้มาแบบมันมีอะไรบ้าง aespa บ้างหรือแต่ก็เข้าใจการคุมธีมคอนเซปต์ของนางของวงว่ามันไปถึงโลกแบบอนาคตแล้วนึกออกป้าก็เลยแบบเออเพลงอาจจะเอา
อืม อืม
mood นี้มาไม่ได้ก็เลยมาใส่ใน Station ก็ยังดีใจ
อืม
ก็ให้ก็ถือว่าให้เท่าๆกับ Forever เลยเพราะ
อืม
Forever จะเป็น mood ช้าๆเรื่อยๆเพิ่งตื่นอะไรแบบนี้แต่อันนี้ก็จะเป็น
ใช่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 
feel แบบนั่งรถเมล์ละ
อืม
นั่งรถไฟฟ้า
เขาอาจจะแบบรู้มั้งว่าแฟนคลับ ว่าไม่ใช่แฟนคลับหมายถึงว่าเพลงของ aespa มันหนักมาเยอะแล้วก็เลยเอาเพลงประมาณนี้มาล้างหูหน่อยขั้นขั้นการ comeback อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่
เออ
แล้วก็นั่นแหละฉันก็แบบเอาจริงๆคือเพลงดนตรีเพลงแนวเนี้ยในเกิร์ลกรุ๊ปของไอเนี้ยของ SM มันก็ไม่ค่อยมีอะไม่ค่อยทำกันแล้วในแบบ
อืม อืม
ทำออกมาเอออย่างดีที่แบบว่าเอา aespa มาทำแล้วก็ดูพยายามใส่ดนตรีเก่าๆลงไปในเพลง aespa เยอะมากก็ดีชอบชอบเลยฉันชอบติดกับดนตรีเก่าๆ
อืม ฉันก็ชอบเลยเพราะว่า ชอ
SM มาก
บเพลงของ SM เก่าอยู่แล้วยุคเก่าอยู่แล้วก็เลยพอมาทำแบบเวอร์ชันใหม่แล้วมีความเทคโนโลยีเข้าไปมีความแบบเท่ๆในการแรปของตัว
เออใช่
aespa เองอะไรเงี้ยก็คือให้
อื เอาไปเลย ให้อันนี้ให้แบบ10
ไปเลยจ้ะ
10 10ในเรื่องเพลง mood ดนตรี
MV ก็ไม่สาบจ้ะเพราะว่า
ก็เข้าใจ
งานละเอียด
Station ก็จะไม่สาบอันนี้เราพอมีขอบเขตในการแบบว่าที่จะวิจารณ์นิดนึงไม่ใช่ว่าแบบว่าวิจารณ์มั่วซั่วนึกออกปะเพราะอันนี้มันเป็น Station นี่ถือเอาจริงๆนะ Station อ่ะถือว่าลงทุนมาก ใน Station น่ะเพราะเธอเคยดูของ Red Velvet ไหม ที่เป็นภาพ slow motion นั้น หา เอาบอ เอายางเอาบอบอยางบอแบบนี้เลย ก็ดีใจเพราะว่าปีนี้ก็ aespa ทำงานหนักมากก็เข้าใจได้นะคะ
ก็ถือว่ามา ทั้งปีเลยปีนี้
ใช่ทั้งปีเลยต้นปีกลางปีปลายปีมาหมดทุกอย่าง
ทั้งปีเลย มาเอาให้หมดเป็นปีที่ฉันจะเอา
ก็ดีถือว่ารีบกอบโกยได้ต่อกระแสได้แบบรวดเร็วฉับไวมากแล้วก็ทำงานหนักจริงเพราะว่านางก็ออกเพลงใช่ไหมออกบั้มปุ๊บก็ไปต่างประเทศไปโปรโมทต่างประเทศอีกแล้วก็กลับมา
ใช่ใช่ใช่
stage แบบปลายปีอีกแล้วก็มาออกเพลงแบบถ่ายเพลงนี้อีกก็ถือว่าทำงานหนักมาก
แต่มันจะมีคอนอีกคอนที่
ใช่ ใช่คอนนั้นอีกโอ้ยสู้ๆนะคะทุกคนแบบสาวๆแล้วก็ดีใจกับไมค์ที่ว่าได้เสพคอนเทนต์ของวงเยอะๆอะไรแบบนี้ก็ยินดีด้วยแล้วก็อย่าลืม
เยอะมาก
support สาว aespa กันด้วยนะคะแล้วก็ใครที่เป็นไมค์นะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าเห็นกับเพลงนี้บ้างนะคะก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นไมค์แบบใหม่ยังอาจจะว่าไม่ค่อยได้ฟังเพลงเก่าๆ
อืม
SM ก็อยากจะรู้ว่าใน
อืม
mood ในมุมของคนที่แบบฟังเพลงรีเมคแบบเนี้ยแล้วมีดนตรี SM เก่าๆเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe กับช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ Dream come true
เออใช่เงี้ยเหรอ
ใช่โอ้เลิศเลิศเลิศ